รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
การแข่งขันของสุดยอดฝีมือเป่ายิงฉุบแปดทีมโคจรมาพบกันเพื่อชิงเงินรางวัลหนึ่งล้านบาทที่ผ่านมาเป็นการแข่งขันของคู่แรกนั่นคือทีมของคุณตุ๊กติ๊กที่มาพร้อมกับเทรนเนอร์ดาวโอเกะพบกับทีมของอาจารย์เล็กที่มีแจ็คเชิญยิ้มเป็นเทรนเนอร์
ไป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห มาแล้ว เพราะฉะนั้นทีม เอ มาก่อนหนึ่งคะแนนเอาแล้ว
ไป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดู
ชนะ
โอ้โห อาจารย์ไม่เป็นไร ทีม เอ นะฮะไปแล้วสองต่อศูนย์มา
ไป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวโอ้ยเอาแล้วตอนนี้นะฮะคะแนนน่าสนใจมากทีม เอ นำไปก่อนสามต่อศูนย์
ไป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว
เป็นยังไงเป็นยังไง
เป็นทีม บี ตามมาเป็นหนึ่งต่อสาม
ไป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โห เอาแล้วตุ๊กติ๊ก อีกแต้มเดียวอีกแต้มเดียวเท่านั้น
ไป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห ทีมแรกครับที่ได้ผ่านเข้าสู่รอบสองครับชนะด้วยสกอร์ห้าต่อหนึ่งตุ๊กติ๊กและดาวโอเค โอ้โห โอ้โหต้องบอกแบบนี้เลยฮะนี่แค่ทีมแรกยังตื่นได้ขนาดนี้คุณจินตนาการไปถึงรอบชิงเงินล้านเนี่ยฮะ
อือหือ โอ้โหนะฮะผมว่า
มันจะดูเด็ดเผ็ดมันขนาดไหน
หัวใจแทบหยุดเต้นเลยฮะนะ
แต่ที่แน่ๆปลายทางของเรื่องนี้นะครับเงินสดๆหนึ่งล้านบาทจากธนาคารกรุงเทพ
กรุงเท พนี่คือรอบพิเศษนะเป็นการเจอกันจากเราผู้เข้าแข่งขันแปดคนคัดเหลือเพียงแค่หนึ่งเดียวเท่านั้นผ่านไปแต่ละรอบแต่ละรอบโดยไม่มีกติกาใดๆครับ
โอ้ อ่าและเทรนเนอร์นะฮะจากอดีตเพชฌฆาตที่เป็นศัตรูวันนี้เทรนเนอร์มายืนเคียงบ่าเคียงไหล่
อืม
เพื่อช่วยผู้แข่งขันนะฮะไปสู่ฝั่งฝันเป็นผู้ชนะในเวทีนี้นะฮะมาดูคู่ต่อไปเลยเริ่มต้นจากทีม
ครับ
A
ดีฮะ
เป็นใคร
ใคร ใคร
อ่ามา
ใคร
เฮ้ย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  คุณเอ็มและเทรนเนอร์โจอีกาน่า มา
เงินหนึ่งล้านบาทจะต้องเอามาเป็นของผมให้ได้ใช่ไหม
นี่มันก็ทีโพขนาดก็คำนี้ขนาดคำนี้สมัยหน่อย
เราต้องตั้งแปลแปลเป็นไทยเราต้องตั้งใจเล่น
นี่ในขนาดคำนี้จะกุ้งแกงกุ้งแกงกุ้ง
เราต้องนั่งเคาะแก้วก้องแกงก้องแกงจะบ้าเหรอ
ไม่ใช่อย่างนั้น
อะไรเราต้องอาศัยจังหวะและโชคชะตาเท่านั้นในการนำพา
ใช่ครับ
เราให้ได้เงินหนึ่งล้านบาท
ล้านบาท
ต้อนรับสู่ทีม A ฮะ เดี๋ยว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 
ก็ไม่เล่นด้วย
ไม่
ไม่ได้
อะพี่
ได้ฮะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เอางี้ผมถาม ถามคุณทั้งสองคน
ครับ
เห็นฟอร์มการเล่นของคู่แรกกันแล้ว มันคุณได้เรียนรู้อะไรบ้าง
ใช่ผมได้มีกำลังใจเพิ่มขึ้นเพราะอะไรเพราะว่าผมสิ่งที่ผมคิด
อ่า
ในใจเป็นสิ่งที่ผมเห็นครับ
คุณแอบเดาผลเอาไว้ด้วย
ใช่เพราะว่าผมไม่ได้หมายความว่าอยากให้เขาแพ้นะครับเพราะว่าผมคิดสิ่งที่ผมคิดว่ามันต้องมีดวงด้วย
อ่า อ่
เออ
แต่ในเมื่อแบบวันนี้มันเกิดขึ้นกับอาจารย์ของเราเอง
า อ่า
มันก็เลยไปโอ้แสดงว่าเราก็มีโอกาส
คุณคุณเอ็ม
สูงสุด
คุณเอ็มฮะในในแง่ของคนที่แพ้ตกรอบไปคุณคิดว่าเขาน่าจะรู้สึกยังไงฮะ ของคนที่ตกรอบนะฮะพลาดเงินล้าน
ตื่นตื่นได้แล้วตื่นได้แล้วเออ
ตื่นแล้ว เหมือนอาจารย์จะเก่งนะแบบจะพูดมากแต่ ท้ายสุดก็ go home
อื
โอ้มีภาษาอังกฤษด้วย
ม
go home
เอาอย่างนี้คุณโจอี้คุณแนะนำอะไรลูกทีมคุณบ้างนะ
ที่ผมดูหน้าเขาเนี่ยเขาเป็นคนที่ไม่เครียด
ครับ
อ่า
อะไรก็ได้นี่ผมชอบตรงนี้เอาไว้
อ่า
เพราะว่าผมคิดว่ามันที่ผมบอกว่าโลกนี้มันอยู่ที่เส้นทางชีวิต
อืม
มันรู้พระเจ้าคนเดียวที่รู้เห็นไหมล่ะนี่เป็นแอฟริกา
อืม
อะไร
ไม่รู้ไม่รู้เห็นแบมือมาผมก็มุงไอ้นี่ก็มุงตามนี่ก็มุงตาม
เขาชวนดู
ไม่จริงเส้นทางชีวิตมาอยู่ในมือเรา
ไม่อยากรู้
อ่า
อ่า
วันนี้คนที่จะได้หนึ่งล้านบาท
อ่าอ่าอ่า
อ่า
พระเจ้าคนเดียวที่รู้
อ่า
เพราะฉะนั้นใครจะคิดว่ายังไงก็แล้วแต่
อ่า อ่า
อ๋ออะไรนะ ผมมั่นใจว่าเราเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะทำดีที่สุดแล้วครับไม่ต้องมองก็ได้
อ่าอ่า อ่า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 
ละว่าไงเพื่อน
โอเค ชัวร์ชัวร์มั่นใจครับ
คุณดูนิ่งๆไปนะคุณ
พี่คนเมื่อกี้เขามานิ่งๆผมก็ต้องมาทางนิ่งบ้าง
อ๋อตีขึมตีขึม
น้ำนิ่งไหลลึก
คือตกรอบจะได้ไม่อายว่างั้น
เออ
อ้าวยอมรับซะงั้นครับคุณเอ็มตอบแบบนี้นี่เป็นมุกหรือว่าจริงครับเนี่ยปัดโธ่
โอ้แต่เรามันมั่นใจตัวเองขนาดนั้นเลยเหรอ
ตกรอบคุณต้องผ่านเอาเงินล้านให้ได้สิครับ
นั่นไงมันมันมันจุ้งเบ็ด
อ่ะโอเคยังไงก็ตามแต่นะฮะผมเชื่อว่าคุณทั้งสองคนเตรียมตัวมาดี
ครับผม
ขอให้โชคดีนะฮะเอ็มและโจอี้กาน่าทีม เอ
และนี่ก็คือทีม A ที่มีแนวทางความคิดและความเป็นทีมเวิร์กสูงมากแถมอารมณ์ดีกันทั้งคู่และพวกเขาสองคนนี้จะต้องมาพบกับทีมใดพักกันสักครู่เดียวกลับมา
มาดูทีม B กันบ้างนะครับใคร
สนับสนุนโดยธนาคารกรุงเทพ กลับเข้าสู่เป่ายิงฉุบเงินล้านกับนัดพิเศษเป่ายิงฉุบแจกล้านในบรรยากาศรอบแปดทีมคัดเหลือสี่ทีมคู่ที่สองซึ่งทีม A ที่ได้ลงมาแข่งขันนั้นก็คือทีมของคุณเอ็มที่มีโจอี้กาน่าเป็นเทรนเนอร์และจะต้องพบกับทีม B ซึ่งจะเป็นทีมใดนั้นไปชมกันเลย
มาดูนะฮะว่าในคู่นี้นะฮะใครที่จะลงมาเป็นคู่ปรับกับทีม A นะฮะมาดูทีม B กันบ้างนะครับใคร
เอาล่ะ
โอ้ผมรออยู่นะครับ ขอให้เป็นคู่นี้เลยขอให้เป็นคู่นี้เลย
ใคร
ถูกใจถูกใจทั้งหมดคนนี้
ใคร
ไหนรู้จักนาฬิกาส้มรู้จักไปช่องไหนจ้า
โอ้ย
คู่ผมดีเจโป้งกับหมวดบี ผมจะบอกว่าถึงแม้ว่าจะเป็นนอกสายตาแต่คนที่เขาเก่งๆแล้วถ้าชนะก็ไม่เซอร์ไพรส์แต่คู่เราครับวันนี้จะสร้างเซอร์ไพรส์ในรายการนี้ผมจะทำให้ฝันที่หมวดบีเอาเงินไปทำบุญเป็นจริง เย้
ฝั่ง B นะฮะต้อนรับหมวด B และเทรนเนอร์ดีเจโป้
สวัสดีสวัสดีสวัสดี
เขาไปจับมือกับผู้แข่งขันเราอันนี้ดูจากทรงฝั่งฝั่งนี้มีมีความทำความเข้าใจกันแล้วใช่ไหมฮะ
พี่ชาย
ครับผม
แม่ สองคนนี้ใช้ได้จริงๆเรื่องเจ้าชู้ประตูดินนี่ต้องยกให้สองคนนี้เลยคนหนึ่งส่งมุกมาครับอีกคนหนึ่งก็รับปั๊บทันทีเลยจะเอาฮาไปถึงไหนกันครับพ่อคุณ
อ่ะคุณนะคุณฟังพิธีกรนิดนึงฮะ
อ๋อขอโทษครับสวัสดีครับพิธีกรครับ
คุณโป้งคุณโป้งมีการเตรียมตัวซักซ้อมแผนกันมายังไงฮะ
คือผมบอกแค่ว่าการเป่ายิงฉุบแพ้ไม่ได้ทำให้คุณออกจากหน้าที่การงานอันสูงส่งไม่ได้ทำให้คุณเลิกเป็นตำรวจเพราะนั้นอย่าไปซีเรียส
อ๋อ ครับ
เป็นการแนะนำเกี่ยวกับกรณีที่แพ้อย่าได้ซีเรียสครับแม่สรุปว่าจะมาเพื่อแพ้โดยเฉพาะเลยหรือจ๊ะพิธีกรเขาถามเรื่องการวางแผนการต่อสู้ครับไม่ใช่การวางแผนเรื่องการแพ้ปัดโธ่
ผม
ครับ
อ๋อคุณจะใช้วิธีแบบว่าตกรอบแล้วก็ตีเซอร์ปลอบใจกันเงี้ยเหรอฮะ
ไม่เราคิดแค่ว่าเราได้นั่นเอง
งั้นเดี๋ยวรออาจารย์รอแป๊บนึงฮะเดี๋ยวให้ตำรวจติดรถกลับบ้าน
ยังเขาก็มีลุ้นอยู่
ใช่
อืม
คือผมจากที่ดูเนี่ยผมก็ได้วิเคราะห์คิดว่าพฤติกรรม ดูนี่พูดผิดเลยอ๋อได้ทำการวิเคราะห์พฤติกรรมของมนุษย์กันแล้วอ่าเรียกว่า
ครับ โอ้ลึกซึ้งเลย
human behavior เลยทีเดียว
โอ้โหนี่ภาษาอังกฤษมัน behavior แปลว่าอะไร
เพราะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราคงไม่ต้องพูดอะไรมากกันไปมากกว่านี้ขอให้คุณโชคดีครับ
ครับผม อ๋อ
พร้อมนะทั้งสองทีมพร้อมนะฮะผู้แข่งขันจับมือกัน
คุณเป็นตำรวจผมจะเป็นผู้ร้าย
เออ
มันโยนแง่แหละครับ
แม่คุณเอ็มนี่สมบัติสำนวนร้ายไม่เบาครับคุณเป็นตำรวจส่วนผมจะเป็นผู้ร้ายถ้าจะให้ตีความกันนะฮะเราก็รู้กันดีอยู่แล้วครับว่าตำรวจกับผู้ร้ายอ่ะเป็นของคู่กันไอ้ยะร้ายนะตัวเอง
เทรนเนอร์จับมือกัน
เทรนเนอร์ฮะจับมือกัน
เห็นเลยจับมือกันครับผม จับบ่อยจังอ่ะ
อ้าวพี่ชาย
อ่ะนี่นี่นี่
เดี๋ยว
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่นี่ปั๊บทางนี้
อ่า
เย็นเย็นชื้นชื้นเลยชื้นเลยชื้นชื้นเลยโอ้โห
มาอีกแล้วครับมุกพี่ชายที่แสนดีเอื้อเฟื้อให้กับน้องๆขอเตือนเทรนเนอร์โจอี้ก่อนนะครับว่าขืนถ้าเล่นมุกนี้บ่อยๆนะจะเข้าข่ายเป็นโรคจิตนะครับเผลอๆไปนอนในเรือนจำแบบไม่รู้ตัวนะเอ้า
เทรนเนอร์จับมือแล้วพิธีกรหอมผู้แข่งขัน
ครับผม ใช่ เอกคนชื่อว่าจับจ้วงจับจ้วงผู้ที่กำลังปฏิบัติหน้าที่
ไม่ได้นะคุณอาจโดนข้อหาดูหมิ่นเจ้าพนักงาน
ใช่แล้วถ้าคุณมองลอดแว่นตาเนี่ยจะโดนข้อหาชำเลืองทรัพย์นะครับ
เออ
ข้อกฎหมายผมแน่นนะฮะ
ข้อหาหยุมหยิมเหลือเกิน
<laughs> ถูกจับเพราะมองลอดแว่นตาข้อหาชำเลืองทรัพย์แม่คิดได้ไงครับเทรนเนอร์ดีเจป้อง
เอาละพร้อมนะตอนนี้พร้อมนะฮะ
ครับ
เรามาดูซิว่า
พร้อมไหมฮะ
ทีม เอ ห้า ทีม A และทีม B และทีมไหนจะได้ผ่านเข้ารอบต่อไปนะฮะผู้แข่งขันพร้อมนะฮะกรรมการ
ครับผม
และนี่ก็คือคู่ที่สองในรอบแปดทีมคัดเหลือสี่ทีม
ประจำที่ครับ ต้องชนะห้าครั้งก่อนถึงจะเข้ารอบนะครับ
งั้นฟังนะครับเมื่อผมสั่งเตรียมให้กำมือข้างที่จะออกอาวุธแนบลำตัวนะครับ
อ่าแนบลำตัว
จากนั้นรอสัญญาณ เมื่อผมให้สัญญาณ ออกมือพร้อมกันสามครั้งนะครับหนึ่งสองสามแล้วค่อยออกอาวุธ ในกรณีที่ออกมือไม่พร้อมกันผมจะยุติการแข่งขันแล้วเริ่มใหม่ ทีมที่ได้ห้าคะแนนก่อนเป็นฝ่ายชนะเข้าใจนะครับ
โอ้โหอย่าฟาวนะฮะคลัชมาแล้วเดี๋ยวเบรกเกียร์มานะฮะ
พร้อมนะครับ เตรียม
อ่าเดี๋ยวฮะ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 เดี๋ยวเดี๋ยวยุ่งกับกรรมการนะฮะ
ห้ามห้ามฮะ
ฮะ
อ๋อได้ซับครับ
อ๋อมีฟ้องเขาฟ้องเขาฟ้องฟ้อง
ซับจานฮะซับจาน
เออนี่กรรมการที่สอง
ฟ้อง
อ่า
ตัดตัดคะแนนนะฮะ
เออมีมีการตัดคะแนนนะฮะ
เออ
มามาโจอี้มาโอเค
พร้อมนะครับเตรียม
เอาละหนึ่งคะแนนแรกฮะ
รอสัญญาณ ไป
เฮ้ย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  โอ้โห เอาแล้วเอาแล้ว
นะครับ
โอ้โห มาก่อนแล้วเป็นไงเอ็มความรู้สึกตอนนี้เป็นไง
เห็นไหมนะ
โอเคฮะจะแค่เริ่มสตาร์ท
ฮะ
เราไม่ต้องรีบเราเฉยๆก่อน
ยังไม่มีคำว่าตื่นเต้นอะไรทั้งนั้น
ใช่ฮะ
ถือว่าคุณเอ็มนี่แกนิ่งจริงๆครับ แผนที่วางไว้ว่านิ่งสยบความเคลื่อนไหวดูท่าจะได้ผลครับ
โอ้โหโจอี้เป็นไง
ผมตื่นเต้นมากกว่าเขาอีก คุณยังยังนิ่งอยู่แล้วจะบอกว่า
นิ่งไม่คิดอะไรไม่คิดอะไรเลย
นั่นไงดีมากผมเชื่อคุณตรงนี้แหละ
อ่า
อ๋อเทรนเนอร์โป้งฮะนี่
อยากให้สองศูนย์ละกัน
อ่ามามามาดูมา
นี่ถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ไม่ดีเลยฮะคุณมีทัศนะต้องการจะเปลี่ยนแผนไหมฮะ
คือคือคือว่ามันไม่ใช่ไม่ดีฮะมันเป็นการลองเชิงคู่ต่อสู้
อ๋อ
เป็น human behavior หรือเปล่า
คือตอนเนี้ยเรารู้แล้วฮะ
อ๋อเช็คพฤติกรรม
อ่า
เอ
ก่อน
อ
เทรนเนอร์ดีเจโป้งนี่ตอบเหมือนอาจารย์เล็กนะฮะที่ตกรอบไปเลย
อาจารย์เกิดอะไรขึ้นฮะ ทำไมถึงพ่ายแพ้น่ะ
แค่เริ่มต้น แค่เริ่มต้นเฉยๆเราต้องดูเชิงเขาก่อนสิ
ดูเชิง
สุดท้ายลองเชิญกันนานไปหน่อยฮะเลยต้องตกรอบไปแนะนำว่าให้ตอบแบบอื่นดูบ้างนะครับเดี๋ยวจะงานเข้านะเทรนเนอร์ดีเจโป้ง
เริ่มต้นนะครับทีม A นำไปก่อนด้วยคะแนนหนึ่งต่อศูนย์โอ้โห จะปรึกษาซักซ้อมอะไรกันก่อนไหมฮะคุยกันก่อนคุยกันก่อน
ก็มันเดิมนะเพื่อน
ฮะ
มันเดิม นิ่ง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 ดีกว่า เต็มที่เลยเพื่อน
อ่า
เต็มที่มันเดิม
ดูฝั่งนี้ฮะ
เอาแล้วครับเทรนเนอร์ดีเจโป้งนี่กำลังกระซิบบอกแผนแก่คุณบีฮะไม่รู้ว่าพูดอะไรบ้างลักษณะนี้ไม่น่าไว้วางใจเลยครับ
ไอ้อะไรล่ะเนี่ย ต้มหูน้ำงามมาก
แม่หัวไวมากครับเทรนเนอร์ดีเจโป้งเฉยไฉไปเรื่องอื่นแทนกลัวคนจะรู้เรื่องแผนการที่แอบบอกคุณบีไว้ละสิ
ผมดูนี่ต้มหูน้ำงามมาก
อ่าคุณพิธีกรให้ผลักเข้าไปนะฮะเขาจะได้เขาได้มีสมาธิในการคุยกันฮะเอออ่าคุยคุยกันก่อนคุยกันก่อนฮะคุยก่อน
อ่าอ่าเชิญเชิญฮะ อ่าปรึกษาปรึกษาเทรนเนอร์ได้ฮะเรามีเวลาฮะ
อ่าคุยกันฮะ
นี่มึงไม่ได้บอกแผนดมหูตลอดเลย ไม่เห็นพูดแผนอะไรออกมาเลยเนี่ย
ปากนี่งุบงิบงุบงิบเลย
เห็นจมูกจะฝังหูเขาอย่างเดียวเลย
จมูกนี่แล้ว
พอพิธีกรของเราไปแกล้งอำไซแบบนั้นนะฮะผู้หมวดบีของเรานี่ก็หัวเราะขำไม่หยุดเลยเทรนเนอร์ดีเจโป้งเองก็ไปไม่ถูกเลยเหมือนกัน
หมดเวลาแล้วหมดเวลาปรึกษาแล้วนะครับพร้อมนะฮะผู้แข่งขันเข้าที่นะฮะกรรมการ
ประจำที่
ครับ ถอยหลังนิดนึงครับ
และนี่ก็คือยกที่สอง
เตรียม
คุณเอ็มต้องการอีกสี่คะแนนเท่านั้นในขณะที่หมวด บี ยังไม่ได้คะแนนเลยทั้งสองทีมต่างเริ่มจริงจังและเข้าสู่การแข่งขันที่ต่างฝ่ายได้วางไว้คู่นี้ถือว่าจะแพ้ชนะขึ้นอยู่กับแผนที่วางไว้นั่นเองอดใจรอสักครู่เดี๋ยวกลับมา สนับสนุนโดยธนาคารกรุงเทพ กลับเข้าสู่การแข่งขันนัดพิเศษเป่ายิงฉุบแจกล้านกับคู่ที่สองรอบแปดทีมคัดเหลือสี่ทีมในยกที่สอง
โอเคหมดเวลาแล้วหมดเวลาปรึกษาแล้วนะครับพร้อมนะฮะผู้แข่งขันเข้าที่นะฮะกรรมการ
ประจำที่
ครับ ถอยหลังนิดนึงครับ
อย่าเหยียบ
เตรียม
ยกที่สองนี้เป็นยกที่สำคัญครับสำหรับผู้หมวด บี หากยังไม่สามารถทำคะแนนได้ในตอนนี้อาจจะส่งผลให้ทีมของผู้หมวด บี ไล่ตามไม่ทันได้
ไป
เฮ้ย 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 โอ้โห ดูลีลาดูลีลาดูลีลาโทษฮะไม่สบายเหรอฮะโอ้โห
เขาเรียก break dance
เอาละตอนนี้เป็นไงคุณโจอี้ลูกทีมคุณ
มันเดิมใช่ไหม นิ่ง นิ่งๆอย่างนี้เลยอ่ะ
นิ่งๆไว้นะนิ่งๆไว้นะ
สังเกตผู้หมวด บี สาวสวยของเราสิครับหัวเราะไม่หยุดเลยกับท่าเต้นของคุณเอ็มที่ชวนฮาได้ใจแม่แขนขาเอวนี่พริ้วไปหมด ผิดกับเทรนเนอร์ดีเจโป้งครับที่ยิ้มแบบเจือนเจือนเอ๊ะหรือว่าฝืนยิ้มก็ไม่รู้อย่างว่าครับก็โดนทีมคุณเอ็มทำคะแนนนำไปแล้วสองต่อศูนย์นี่แบบนี้ใครจะยิ้มออกเล่าว่าแต่ผู้หมวดบีครับหยุดหัวเราะก่อนได้ไหมอ่ะเกรงใจเทรนเนอร์ดีเจโป้งสักนิดหนึ่ง
โป้งฮะสถานการณ์ไม่สู้ดีนักฮะมีการต้องมีการปรับเปลี่ยนแผนนี่ทำอะไรฮะ
ผมผมลิฟลิฟเอ่อผมลิฟอาวุธแล้วฮะ
มีการริบอาวุธด้วยครับแหมถ้าตีความหมายการริบอาวุธแบบเข้าใจง่ายๆในแบบฉบับเทรนเนอร์ดีเจโป้งแล้วก็คงจะหมายถึงตัวผู้หมวดบีเนี่ยแหละครับ ประมาณว่าอย่าไปเล่นมันเลยมีแต่เสียเก็บไว้ดีกว่าอายเขาโถ อำกันแบบนี้ผู้หมวดบีก็เขินแย่สิครับปัดโถ
อ่ะ
ผมต้องการริบอาวุธของกลางเลยครับผม
อ๋อมีการวอร์มมือก่อน
ครับผมเพราะว่าเย็นมากมือเย็นมาก
ครับผม
โอ้พี่พี่โป้งดูเหตุการณ์แล้วเป็นไงประเมินคู่ต่อสู้
ใจเย็น เอ่อผมจะบอกเขาอย่างเดียวว่าตอนที่เขาเรียนในร้อยอะเขาผ่านอะไรมาหนักกว่านี้ตั้งเยอะ
อ่า
อันนี้นี่ถือว่าเป็นขี้ประติ๋ว
อ๋อ
อ่า
อ๋อ
แล้วเวลาพลิกมันดูสนุกกว่าครับผมบอกแค่นี้ครับ
อันนี้ไม่ได้บอกแผนนี่เหมือนปลอบใจนะ
อ่า
มันเป็นการปลอบใจมากกว่านะฮะ
คุณเทรนหรือคุณโอกันแน่
ไม่รู้ฮะแต่ผมเทรนกันมาข้างบนแล้ว
อ๋อ
โอ้ข้างบนนี่เงียบกริบเลยทีเดียวแหมลุ้นไปตามๆกัน
ครับ ครับผม
ลุ้นเหรอฮะ
ลุ้นไปตามๆกันฮะ
แต่ไม่อ่าไม่ไม่
อ่ะ
รู้ผลเร็วฮะผมขอบอกตรงนี้
ไม่เป็นไรนะฮะ อะไรก็เกิดขึ้นได้ยังสามารถตีเสมอแล้วก็นำไปชนะได้อยู่นะครับ
ครับผม
ตอนนี้เราไปต่อนะฮะตอนนี้เราไปต่อแต่ตอนนี้สรุปคะแนนก่อนนะฮะทีม A ตอนนี้ขึ้นนำเป็นสองต่อศูนย์ เอาแล้ว พร้อมนะพร้อมนะทั้งสองฝ่ายพร้อมนะฮะ เออตั้งใจดีๆนะฮะผู้แข่งขันเข้าที่ครับกรรมการ
ย้ำที่ครับ
วันนี้คุณตื่นเต้นนะ
เตรียม
ยกที่สามทีมของคุณเอ็มต้องการอีกสามคะแนนส่วนทีมของผู้หมวด บี ต้องการห้าคะแนนยกนี้ถือว่าสร้างความกดดันแก่ทีมของผู้หมวด
รอสัญญาณ
บี เป็นอย่างมาก
ไป
เฮ้ย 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 โอ้โห อะไรขึ้นโอ้โห
เรียบร้อยครับในยกที่สามนี้ทีมของคุณเอ็มทำคะแนนหนีห่างทีมของผู้หมวด บี ไปอีกหนึ่งคะแนนงานนี้ต้องยกให้กับการวางแผนของเทรนเนอร์โจอี้ครับนิ่งสยบความเคลื่อนไหวทำให้ผู้หมวด บี และเทรนเนอร์ดีเจโป้งนี่จับทางไม่ถูกจริงๆฮะทำให้แพ้ไปในยกนี้
เอาละตอนนี้ฮะ
ผมว่าต้องฟังฝั่งนี้ต้องการขอเวลานอกไหมครับเพราะว่า
ขอเวลานอกฮะขอเวลานอกครับผม
การขอเวลานอก
ไปไหนอ่ะ
ตรงนี้ตรงนี้ให้เขาโค้ชจริงๆให้เขา
เดี๋ยวเดี๋ยว
เชิญ
จริง
นอกประเทศอาจจะไปมาลดีฟอะไรสัก
เชิญฮะ
โอ้โห
อาทิตย์
พี่โป้งพี่โป้งเชิญเชิญมุมนี้นะไม่ได้รับนะต้องปรึกษากันแล้วฮะไปออกมามาโอเค
เชิญเชิญฮะเชิญฮะ ต้องมีการต้องมีการวางแผนแล้วฮะเพราะว่าตอนนี้สถานการณ์ไม่สู้ดีแล้ว
โอเค
เมื่อกี้มันสวนกระแส
เมื่อกี้สวน อืม อืม
สังเกตจากสีหน้าอาการของผู้หมวดบีแล้วนะครับรู้สึกได้ถึงความเครียดวิตกกังวลพอสมควร เพื่อนๆทีมอื่นนี่ก็เหมือนจะอยู่ในภาวะที่ไม่ต่างกันครับเพราะถ้าเกิดทีมของตนอยู่ในสถานการณ์แบบนี้ก็คงจะคิดหนักอยู่เหมือนกัน
โอเคเรียบร้อยนะฮะ
เราไม่รู้เหมือนกันนะฮะว่าเทรนเนอร์
นัดนัดกันไปกินข้าวที่ไหนวันนี้
อะไรนะฮะ
กับผู้แข่งขันปรึกษาอะไรกันนะฮะ
ครับผม
วันนี้นัดกันไปกินที่ไหนครับ
ไม่ได้นัดไปไหนนัดนับแบงค์อย่างเดียวครับผม
อ๋อ
โอ้ยสามศูนย์เนี่ยนะ
ครับผม
หวังว่าสิ่งที่เทรนเนอร์แนะนำจะมีประโยชน์นะฮะ
ครับผม
โจยมีคำแนะนำไหม
โค้ชอามินี่ครับภาษาอาหรับบอกว่าเฉยๆนิ่งๆแค่แบบนี้
ดูเหมือนเทรนเนอร์โจอี้จะยังคงใช้แผนเดิมครับนิ่งสยบความเคลื่อนไหวให้ฝ่ายตรงข้ามนี่เดาทางไม่ถูกอีกเช่นเคยสังเกตจากมือฮะก็เพิ่งรู้นะครับนี่ว่าการทำมือแบบนี้มันหมายถึงนิ่งนิ่งนึกว่าขนมจีบซาลาเปาซะอีก
เดี๋ยวเอ็มผมถามหน่อยอะไรก็เกิดขึ้นได้นี่อาจจะตีตื้นมาเป็นสามเท่าแล้วก็ชนะเป็นห้าสามนะ
พี่อย่าฝันนะครับ อย่าอย่าฝันขนาดนั้นไม่ใช่แมนยูหรอกครับที่จะห้าสามขนาดนั้น
โอ้โห
เรามาเพื่อชนะครับผม
เอาล่ะแต่ตอนนี้นะฮะสรุปคะแนนครับทีม A ขึ้นนำแบบแฮตทริกแล้วสามต่อศูนย์โอ้โห
คะแนนที่นำห่างแบบนี้ถือว่ามีชัยไปกว่าครึ่งแล้วครับทีมของคุณเอ็มนี่ต้องการเพียงแค่สองคะแนนเท่านั้นจะได้เข้ารอบสี่ทีมสุดท้ายไปทันทีในขณะที่ทีมของผู้หมวด บี ยังไม่มีคะแนนเลยในตอนหน้าผู้หมวด บี จะสามารถทำคะแนนได้หรือไม่ทีมคุณเอ็มจะสร้างปรากฏการณ์ชนะรวดเดียวรวดจนจบเลยหรือเปล่าต้องมาลุ้นกันต่อในตอนหน้า
ยังไม่ขึ้นแท่นยังถือว่าไม่ชนะนะครับ
ครับผม
ไง
แต่เดี๋ยวนะตอนนี้ผู้หมวดบอกว่าวีซ่าเราขาดหรือเปล่านะ
เออ
โอ้ยอย่างนั้นเหรอไม่ใช่กับเพื่อน
อะไร
โชคดีนะเว้ย
เดี๋ยว
ทิ้งกันเลยนะคือผมจะใช้พลังในการส่งแล้วฮะมีการชาร์จพลังฮะเมื่อสักครู่นี้
อ๋อ
ครับผม
อารมณ์เหมือนกรวดน้ำแผ่เมตตา
ต้องสู้ฮะมันต้องสู้ฮะ
ครับผม
ครับผม
ทิ้งความหวังยังฮะ
ไปฮะ ผมขอขัดอาวุธนิดนึงฮะผมขอขัดอาวุธนิดนึงไม่คมอะไร
อ๋อ
อ่า
แต่จากการจับชีพจรแล้วรัวมากครับผมครับผม